สวัสดีครับ ผมติ๊กกี้ที่ชอบใช้ AI ครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย FastMoss TikTok Analytics คลิปนี้เนี่ยผมจะใช้ข้อมูลเชิงลึกจาก FastMoss เนี่ยวิเคราะห์โดย ChatGPT และการหาเงินจาก TikTok อ่ะเป็นเรื่องง่ายขึ้น ถ้าคุณอยากเริ่มต้นขายของใน TikTok หรือจะเป็นครีเอเตอร์ที่อยากเริ่มต้นสร้างรายได้ แต่ไม่รู้จะหาสินค้ายังไง วันนี้ผมมีเครื่องมือที่ทำให้คุณเห็นภาพชัดขึ้นครับ ก่อนอื่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมเองก็เคยเป็นแบบนั้นเลยครับ ตอนเริ่มต้นไม่รู้จะขายอะไรดี จะทำคลิปยังไงให้คนดู หรือรีวิวอะไรที่มีผลกับยอดขาย บางทีใช้เวลาเป็นชั่วโมงในการดูเทรนด์สินค้า แต่ก็ยังเดาไม่ถูกอยู่ดี จนผมมาเจอเครื่องมือตัวหนึ่งครับ มันชื่อว่า FastMoss FastMoss เป็นแพลตฟอร์มที่ช่วยดูข้อมูลใน TikTok ซึ่งมันไม่ได้มาแทนประสบการณ์หรือสัญชาตญาณของเรานะครับ แต่มันช่วยลดการลองผิดลองถูกของผมไปได้เยอะมากเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในนะครับว่าเจ้า FastMoss เนี่ยมีอะไรให้เราใช้กันบ้าง พอเข้ามาที่เว็บไซต์ FastMoss เราก็จะเห็นฟีเจอร์ให้เลือกใช้งานเยอะเลยครับ แต่ที่ผมใช้บ่อยที่สุดจะมีอยู่ สาม ตัวหลักๆครับ เริ่มจากตัวแรกเลยคือ อันดับสินค้าขายดี ผมจะเลือกดูเป็นแบบรายสัปดาห์นะครับ พอจะได้เห็นภาพรวมว่าเทรนด์ตอนนี้สินค้าตัวไหนกำลังมาแรง ตรงนี้เรายังสามารถเลือกดูเป็นหมวดหมู่สินค้าได้ด้วย ซึ่งผมจะเลือกหมวดที่ตรงกับแนวช่องของผมครับ เช่นถ้าทำแนว gadget ผมก็จะดูเฉพาะ gadget ไปเลย จะได้ไม่หลงทางเวลาทำคอนเทนต์ครับ ต่อมาคือฟีเจอร์วิดีโอยอดนิยมครับ อันนี้ผมใช้บ่อยมาก เพราะมันจะรวบรวมคลิปที่คนดูเยอะ คนถูกใจเยอะเอาไว้ครับ ผมชอบใช้ดูเป็นแนวทางเลย ดูว่าคลิปเปิดยังไง เล่าเรื่องยังไง จบยังไง แล้วก็เอามาปรับใช้ให้เข้ากับสไตล์ช่องของเราครับ และอีกฟีเจอร์หนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยก็คือ AI วิเคราะห์วิดีโอครับ ให้เข้าไปที่เมนูเครื่องมือ AI แล้วเลือกความเข้าใจและการสร้างสคริปต์วิดีโอ ระบบนี้คือจะวิเคราะห์คลิปที่เราเลือกมาแบบละเอียดเลยครับ ทั้งเนื้อหา โครงเรื่อง สคริปต์ และก็ฉากครับ ยกตัวอย่างเช่นคลิปที่ผมลองใส่เข้าไปนะครับ เป็นคลิปรีวิว power bank AI จะบอกเลยว่าฉากแรกคือการแนะนำจุดเด่น เช่น power bank มีสายชาร์จในตัว ฉากต่อมาคือแสดงการใช้งานจริง เช่น วิธีชาร์จหลายอุปกรณ์ นอกจากนี้ยังมีการวิเคราะห์ hook หรือฉากเปิดคลิป ว่าดึงดูดคนดูแค่ไหนครับ และแนะนำเลยว่าควรปรับยังไงให้แรงขึ้น น่าสนใจขึ้น อย่างในคลิปตัวอย่างที่ผมลองใส่นะครับ AI วิเคราะห์ว่า hook เนี้ยคือการโชว์การเชื่อมต่อแบบแม่เหล็กของ power bank แล้วเปลี่ยนภาพแบบเร็วๆครับทำให้คนดูสะดุดตั้งแต่ต้นเลย ที่เจ๋งสุดคือการวิเคราะห์ตลาดครับ มันบอกทั้งข้อมูลสินค้า จุดขายหลัก กลุ่มเป้าหมาย และสถานการณ์ในตลาดตอนนี้เลยครับ แล้วมันยังเจาะลึกไปถึงระดับกลยุทธ์การนำเสนอ ว่าแต่ละช็อตในคลิปนั้นถ่ายอะไรทำไมต้องมีตรงนี้ ซึ่งเราสามารถเอามาใช้เป็นไอเดียสำหรับวิดีโอช่องของเราได้เลยครับ โดยรวมฟีเจอร์เหล่านี้มันไม่ได้ดูแค่ข้อมูลนะครับ แต่มันทำให้เราวางแผนคอนเทนต์ได้แบบมีเหตุผลมากขึ้น ไม่ต้องเดา ไม่ต้องงมครับ ใช้เป็นไอเดียแล้วค่อยเอาไปต่อยอดกับ ChatGPT ได้เลย ซึ่งผมไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ หลังจากได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ของ FastMoss แล้ว ผมก็เอามาต่อยอดด้วย ChatGPT ครับ วิธีง่ายๆ คือผมจะคัดลอกข้อมูลวิเคราะห์ที่ FastMoss สรุปมาให้ และเอาไปวางใน ChatGPT พร้อมกับ prompt ที่ผมใช้นะครับ ซึ่ง prompt นี้ผมจะพิมพ์ไว้ให้ใต้คลิปเลย สามารถ Copy ไปใช้ได้เลยครับ ไม่ต้องเสียเวลาคิดเอง พอเราใส่ข้อมูลกับ prompt ไปปุ๊บเนี่ย ChatGPT ก็จะช่วยเขียนสคริปต์วิดีโอให้ ที่สำคัญคือมันจะเขียนออกมาให้ตรงกับแนวทางช่องของเราครับ จากตรงนั้นเราก็สามารถเอาสคริปต์ที่ได้มาปรับสำนวน ปรับโทน ปรับถ้อยคำ หรือเพิ่มเติมเนื้อหาตามสไตล์ของเราได้เลยครับ ถ้าดูแล้วโอเค จบเลยครับ พร้อมถ่ายคลิปได้ทันที ถ้าใครอยากลองใช้ FastMoss แบบที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้เขามีให้ทดลองใช้ฟรี ไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วย ผมแปะลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แล้วนะครับ ไปลองเล่นกันดูได้ ถ้าคุณมาดูถึงตรงนี้นะครับ ผมอยากบอกว่าบางคนเนี่ยต้องรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยทำ แต่เอาจริงๆ ถ้าคุณรู้ว่าสินค้าไหนขายดี ครีเอเตอร์คนไหนเนี่ยขายของได้ แค่นี้ก็ช่วยให้คุณเริ่มได้ถูกทางนะครับ แล้วถ้าคุณอยากใช้ฟรีแบบเต็มฟังก์ชันแบบผมสำหรับคนที่สมัครผ่านลิงก์ด้านล่างที่ผมให้ไว้นะครับ แล้วอยากใช้ฟรี สามารถส่ง ไอ ดี บัญชี FastMoss ของคุณมาที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวผมรวบรวมไปให้ทางแบรนด์ปลดล็อกสิทธิพิเศษให้ แต่เฉพาะ สามสิบ คนแรกเท่านั้น ส่วนใครที่อยากลองเล่นก่อนนะครับ เข้าไปดูได้เลยลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าคุณอยากให้ AI ช่วยอะไรในชีวิตประจำวัน พิมพ์ไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้คลิปหน้า